VTuber มาทำความรู้จักกับเราหน่อยนะ งั้นเริ่มกันเลยสามสี่ชื่ออะไรหรอ
อะไรชีฟู
ให้เรียกว่าอะไร
ฟูจังงับ
เป็น VTuber แบบไหนกันหรอ
ยักษ์ไง วันเกิดล่ะสามเดือนเจ็ดอายุล่ะสิบสี่ปี
เพศอะไรหรอ
หญิง
แล้วส่วนสูงล่ะ
ร้อยสิบห้าเซน
มาจากที่ไหนหรอ
โลกมนุษย์
จุดเด่นของเธอล่ะ อะฟัน ไหนๆแล้วก็ลองพากย์เสียงสักหน่อยสิโซนาซสถานที่ไลฟ์ล่ะ
ยูทูบ
คำทักทายเมื่อเจอกัน
โอไฮฟู
คำบอกลาล่ะ
ใบ
โอชิมาร์กล่ะ
ยักษ์กับพายุ
แฮชแท็กไลฟ์ล่ะ
ชีฟูไล
fan art ล่ะ
ชีฟูอาร์ต
และ fan name ล่ะ
ยังไม่มีอ่ะ
สีที่ชอบล่ะ
สีเทา
ของที่ชอบล่ะ
อนิเมะกับเกม
สิ่งที่ถนัดล่ะ
เล่นเกม
บอกรักคนที่ชอบตรงๆเลยสิ ชอบ ของกินที่ชอบล่ะ
แซลมอน
เครื่องดื่มที่ชอบล่ะ
ชา
มังงะที่ชอบล่ะ
โจเนน
อนิเมะที่ชอบล่ะ
โปเกมอน
เกมที่ชอบล่ะ
ตอนนี้เอเปก
แนวเพลงที่ชอบล่ะ
อานีสอง
สิ่งที่เกลียดล่ะ
แมลงสาบ
คนที่นับถือล่ะ
เมอาซัง
ความฝันที่หวังไว้ล่ะ
อยากจะเป็นนี้
สุดท้ายแล้วพูดความในใจกับทุกคนหน่อย
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามเราอาราชิฟูยักษ์พายุที่จะมาสร้างความปั่นป่วนให้กับทุกคนเองมาร่วมสนุกไปด้วยกันนะ เย้